เพื่อจะสะดวกหน่อย
โอ้ไปได้กันนะผมรถเจ้านะได้เยอะมาอยู่ครับ เข้ามานี่เข้าไปได้อะ รถต่ำ
เดี๋ยวคนไทย เอ๊ะมันก็ลงไปอะไรก็ลงมาน่ะ มันต้อง เปิดว่าเข้าตรงไหนพวกนี้ น้ำแล้วบอกโอ้ อ๋อนี่เป็นโอ้นี่ ปีนี้เป็นกันน้อย
อันนี้เป็นมะนาวเหมือนกัน
มะนาว
แต่ตอนนี้นี่ หมายความว่าแกน้อยอาหารไปถึง
นี่
อืม
จ้ะ
ที่มันเป็นโบนี่
อันนี้
นี่มันน้ำแฟบ
เอาแฟน เด็ดเลยนะเด็ด อันนี้
นี่มันน้ำแฟบ
เอาแฟน เด็ดเลยนะเด็ดอันนี้
นี่มันน้ำแฟบ
เอาแฟน สีเหลือง
ปีเจี๊ยบเกจี้เหรอปีเกจี้มันแล้วเหรอ มาแฟด
มะนาวแฝด
หลายมื้อนะ
สีเหลืองอลามตัวเป็นท้อง
มะนาวท้องแฝด มะนาวท้องแฝด
มะนาวทองแฝด
ปีเด็ดเหรอเด็ดเหรอ
เรียบเลย
เด็ดเลย
อ่ะปีเด็ด ไง ไม่กำปีกำกำดิ้งก่อนนะ
เดี๋ยวในพะเยา นี่เป็นมะนาวแฝด พันธุ์แป้นพิจิตรครับ ปลูกมาได้มา6 ปีแล้ว ครับผม
มันเป็นมีเนาะ
ครับผม
นี่เป็นรุ่นแรกล่ะ
รุ่นแรก
บ่เก็บปะ
เก็บพัก
ธรรมดาก็เป็นแกนเอ๊ะเอ๊ะทั่วไป
เออถ้าแกนบ่ได้ครับ
แกนมาได้ก็เดียวเดียว
แรกล่ะ
ปีที่สาม
ปีที่สามครับ
ปีที่สาม
ถ้ามีคนสนใจที่จะซื้อมะนาว ไปประกอบ เนี่ยอาหารหรือว่าจะเอาไปขายต่อก็ได้นะจะขายในราคาส่งมาซื้อได้ตีสวน หรือว่าโทรมาตีเบอร์น้องนี่ก็ได้ 0650651716
สำหรับสวนอยู่ที่ไหน
สวนอยู่ที่บ้านสันดอนงามตำบลจำปาหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเจ้าสนใจจะซื้อผลมะนาว ไปเพื่อประกอบอาหารอย่างเช่นร้านค้าหรือว่าจะค้นหับไปขายต่อ มาที่ต่อที่สวนนี้ได้ขายในราคาส่งราคาถูก โทรติดต่อเบอร์ 0650651716
จื่อ
ชื่อ
ป้าอ้อย
ป้าอ้อย
แฝดกับบ่แฝด
เดี๋ยวมันผูกออกข่าวเลยแหละ
นี่มันมะนาวนี่ คนเก็บมะนาว แกว่าเป็นของแปลก ก็เลยแนะนำให้นักข่าวมาดูว่ามันจะแปลก แปลกกว่าครับแบบนี้
ที่ไหนมีก็
รับมะนาว ปลูกวันนี้ได้ 6 ปี เป็นพันธุ์แป้นพิจิตรครับ
ทำไม นี่มะนาวแฝด
เออ
มะนาวแฝด
ซื้อหวยตันอยู่นะ ถ้า
หนึ่ง
ครับ เออ โดนชำแหละไปเหีย
โดนชำแหละแล้วนี่